สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่The SiamRider วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์คลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Honda CB400 ซึ่งยังคงความเป็นตำนานพร้อมอัปเกรดฟีเจอร์และเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม ดีไซน์คลาสสิกที่มีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย Honda CB400 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์ในสไตล์ Naked Classic ที่หลายคนหลงรักมาพร้อมไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้ความรู้สึกย้อนยุคผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำดีไซน์เน้นความเรียบง่ายแต่แฝงความดุดัน สีสันในปีนี้มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งสีแดงเมทัลลิกน้ำเงินเข้มและดำด้านที่ตอบโจทย์ทั้งสายเรโทรและสายโมเดิร์น ขุมพลังที่ตอบสนองได้เร้าใจ หัวใจหลักของ CB400 ปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ สามสิบเก้า นิวตันเมตรที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่งผ่านกำลังด้วยเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดอาการล้อล็อกขณะลดเกียร์กระทันหัน ระบบช่วงล่างและเบรกระดับพรีเมียม CB400 ใหม่มาพร้อมกับโช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบคู่จากแบรนด์โชวะซึ่งสามารถปรับระดับได้ทำให้ขี่ทางไกลหรือในเมืองได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ในส่วนของระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่พร้อมคาลิเปอร์แบบ radial mount ส่วนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวมาพร้อมระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์ เทคโนโลยีและฟีเจอร์อำนวยความสะดวก แม้จะมาในรูปลักษณ์คลาสสิกแต่ CB400 ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ใส่เทคโนโลยีล้ำสมัยมาไม่น้อย หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเกียร์และข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน ระบบไฟรอบคันเป็นเลดพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C รองรับการชาร์จอุปกรณ์พกพา ความรู้สึกในการขับขี่ CB400 ถูกออกแบบมาเพื่อการควบคุมที่ง่ายและเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ทุกระดับ ด้วยแฮนด์ที่กว้างและเบาะนั่งสูงประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายทั้งในเมืองและทางไกล น้ำหนักตัวรถประมาณ สองร้อย กิโลกรัม ให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ไม่หนักเกินไป เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะขี่ออกทริปก็พร้อมลุย ราคาและการวางจำหน่ายในไทย สำหรับประเทศไทย Honda CB สี่ศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเข้ามาทำตลาดผ่านตัวแทนจำหน่าย Honda Big Wing โดยมีราคาประมาณ สามแสนสองหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสีและออปชั่นเสริม ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับจักรยานยนต์ สี่ สูบระดับตำนานแบบนี้ สรุป Honda CB400 ปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะกับคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์เรโทร แต่ไม่ต้องการละทิ้งความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ทันสมัย หากคุณกำลังมองหารถสี่สูบเสียงเพราะรูปทรงหล่อและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน CB400 คันนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ปิดท้ายจาก The SiamRider ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม The SiamRider หากคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ